คุณอยากจะมีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน การค้าไข่ไก่ การลงแรงทำของคุณก็ต้องการกระทำก็ต้องหลักแสน หลักสองแสน หลักสามแสนเช่นกันครับ ใช่เป้าหมายหลักแสนแต่การกระทำแค่บาทเดียว อย่าหวังครับว่ามันจะสำเร็จหรืออย่าหวังว่ามันจะได้ครับฉะนั้นทำอะไรก็ต้องทำไปให้เต็มที่ การวางแผนการลงมือทำแม้กระทั่งจิตใจ ทัศนคติของคุณก็ต้องลงไปด้วยอย่างเต็มที่หลักแสนเหมือนกัน คิดว่าขายไข่แค่ธรรมดา ทำไมต้องมีทำทัศนคติ ทำไมต้องไปทำการตลาด ทำไมต้องมีหลักการพูดหลักการคิดด้วย คุณไม่มีหลักการพูดหลักการคิด คุณไม่เรียนรู้ รับรองคุณไม่มีทางได้หลักแสนแน่นอนครับ ดังนั้นทัศนคติในการขายไข่ไก่ก็คือ คุณจะต้องเป็นคนที่มีทัศนคติบวกมากๆกับทุกเรื่อง ฝนตกก็เย็นดี อากาศร้อนก็ดี อากาศหนาวก็ยิ่งดี เศรษฐกิจไม่ดีก็ดี เศรษฐกิจดีก็ดีสิ รถติดก็ดี ถ้าคุณมีทัศนคติที่ดี คุณจะเผื่อแผ่ความเป็นทัศนคติที่ดี เผื่อแผ่ความสุขไปสู่บุคคลรอบข้าง ถ้าคนมาซื้อไข่ร้านคุณแล้วเจอว่าคุณมีทัศนคติที่ดี มันจะแผ่กระจายไปจนถึงเขา เขาจะรู้สึกมีความสุขกับเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น คนลองมีความสุขแล้วเนี่ย การตัดสินใจซื้อเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายครับ คนครับยินดีจ่ายเงินเพื่อซื้อความสุขนะครับ มากกว่าจ่ายเงินเพื่อซื้อความจำเป็น ถ้าเขามาซื้อไข่ร้านคุณแล้วเขามีความสุขเนี่ย เขายินดีจ่ายเงินครับ ผมมีเรื่องเล่าที่เคยฟังมานะครับ ว่ามีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะครับ เป็นพี่ที่ที่ร่วมงานเนี่ย ทุกวันเนี่ยเขาจะหุงข้าวเหนียวมาแล้วก็มาม่านะครับ มาขยำใส่เครื่องปรุงแล้วข้าวเหนียวจิ้มกินทุกวันเลย ก็กินแบบนี้ทุกวันเลย สงสัยมากเลยก็เลยถามเขาว่าพี่เอาเงินไปทำอะไรหมด ประหยัดไปถึงไหน เชื่อไหมครับ ผมแทบช็อก พี่เขาบอกว่า เออกูไม่ได้ประหยัดอะไรหรอก กูจะเอาเงินไปดูดม้า เนี่ยฮะ คนตัดสินใจกับความสุขมากกว่าความจำเป็นในชีวิต ม้าผิดกฎหมายนะครับ แต่เขามีความสุขเขาก็เลยไปดูดม้าครับ ความจำเป็นคือเรื่องการบริโภคเขาก็ไม่สนใจครับ ยอมจ่าย ยอมจ่ายเพื่อความสุขครับ ไม่มีตังกินข้าวครับ แต่มีตังดูดบุหรี่ครับ บุหรี่แพงแทบตายแต่ก็มีคนซื้อฮะนะครับ คนยอมจ่ายให้กับความสุขมากกว่าความจำเป็นในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมีทัศนคติที่ดี คุณจะเผื่อแผ่ความสุขไปสู่บุคคลรอบข้าง นี้นักขายสำคัญครับ ทัศนคติที่ดี ฝากไว้เลยครับ ตรงนี้จะทำให้คุณค้าขายได้ดียิ่งขึ้น ค้าไข่ไก่ การกระทำต้องหลัก สองแสน ถ้าคุณอยากจะมีรายได้แสนบาทต่อเดือน วันนี้ผมไปแล้วฝากกดถูกใจกดหัวใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ คิงเอก ยินดีครับ